สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลย วันนี้กลับมาพบกับ ANNIEFORD ที่ Channel Ford By Annie จาก Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะคะ วันนี้ต้องบอกว่าแอนพิเศษมาก ๆ เลย มากับงาน WIDEBODY รอบคันนะคะ ตัวชิ้นงานจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวแอนจะพาไปชมอีกทีนึงเนาะ วันนี้แอนเลือกนำรถรุ่น Everest นะคะ เป็นตัว Titanium Plus Bi-Turbo ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Full Time สีขาวมุกนะคะ ซึ่งภายในคันนี้เนี่ยจะเป็นสีคอนยักด้วย ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ ให้กำลังสูงถึง สองร้อยสิบสาม แรงม้าเลย แล้วก็ยังให้แรงบิดสูงถึง ห้าร้อย นิวตันเมตรด้วย และเป็นรุ่นที่มีระบบรักษาความปลอดภัยเข้ามาให้ครบครันเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบป้องกันการลื่นไถล ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถ ระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ และยังมาพร้อมกับระบบช่วยทรงตัวขณะขึ้นทางลาดชัน และระบบช่วยทรงตัวขณะลงทางลาดชันด้วยอ่าเรามารู้ในส่วนของระบบ รักษาความปลอดภัยแล้ว เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของชุดแต่งแล้วก็ระบบช่วยเหลือการขับขี่นะคะ ว่าสุดหล่อคันนี้เนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาให้บ้างเนาะเริ่มจากด้านหน้านะคันนี้ต้องบอกว่าเป็นงานขึ้นโมทั้งคันเลยนะคะ หล่อชิ้นงานเนี่ยขึ้นรูปนะคะ แล้วก็ประกอบเข้ากับตัวรถรอบคันเลย เพื่อให้ตัวชิ้นงานที่หล่อขึ้นนะ เป็นชิ้นเดียวกับตัวบอดี้รถนะคะสำหรับ บอดี้เดิมที่มาจากโรงงานแอนคืนให้กับทางลูกค้านะ เดี๋ยวเรามาชมจากด้านหน้ากันก่อน คันนี้เนี่ยแอนได้ทำเป็นชุด WIDEBODY นะคะ จะสังเกตตัวชิ้นงานนะคะ เขาจะมีมิติกว้างออกมาจากตัวบอดี้รถเดิมนะคะ ทั้งทางด้านซ้ายแล้วก็ทางด้านขวาเลย รวมถึงด้านหลังด้วย เดี๋ยวจะพาไปชมด้านหลังอีกทีนึงนะ ตัวชิ้นงานนะคะจะประกอบด้วยตัวกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าฟอร์ดขนาดใหญ่ คันนี้เนี่ยจะคุมโทนสีดำด้านรอบคันเลยนะคะ รวมถึงกันชนด้านหน้า ชิ้นนี้ก็เป็นชิ้น WIDEBODY ที่แอนขยายขึ้น ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ตัวกันชนด้านหน้านะจะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี เป็นรูปตัว C แบบนี้เลยนะคะ ส่วนกันชนด้านล่างนะ ก็ได้ติดตั้งเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกัน ตัวไฟเนี่ยจะเป็นแสงสีขาวนะคะ นอกจากเราจะ เปลี่ยนชิ้นงานเข้ากับตัวรถแล้วนะคะ ระบบเซ็นเซอร์ทุกอย่างที่มาจากโรงงานยังสามารถใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบเบรกอัตโนมัติ รวมถึงระบบตรวจจับคนเดินถนน และเซ็นเซอร์ถอยจอดเทียบข้างอัตโนมัติ สอง จุดนะคะ ด้านข้างนะ ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมปกติเช่นเดียวกันนะคะ เทสระบบเรียบร้อยแล้ว ไฟหน้ารถคันนี้นะคะแอนก็ได้ทำการ custom ให้นะคะ ใช้โคมเดิมนะ เพิ่มให้ในส่วนของครีบฉลาม สาม ครีบนะคะ แบบนี้เลย พร้อมไฟวงแหวน แล้วก็ Red Devil ข้างในนะคะ ในโคมโปรเจคเตอร์แบบนี้ ไฟวิ่งกลางวันนะคะ ไฟ daylight ตัวนี้ก็เป็นไฟใส่สเต็ปแล้วแอนใส่สเต็ปให้นะคะสำหรับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นแบบ auto high beam เปิดปิดอัตโนมัติ แล้วก็ยังสามารถปรับสูงต่ำอัตโนมัติได้ด้วยกรณีที่ลูกค้าขับรถเข้าที่มืดนะคะ มีแสงสว่างไม่เพียงพอ ไฟหน้าจะเปิดปิดให้อัตโนมัติเลยนะคะ สวยงามดุดันมากๆเลยนะคะ มาดูที่แก้มข้างของตัวรถนะคะ แก้มข้างนะ ก็ได้หล่อชิ้นงานขึ้นมาใหม่เช่นเดียวกัน และประกอบไปกับ body ตัวรถเลยนะคะ แก้มข้างเขาก็จะมีมิติมากขึ้นนะคะ สังเกตตัวรถว่าเขาจะมีมิติและโป่งออกมามากขึ้นนะคะ และนอกจากตัว body รถนะคะ ที่เราขยายใหญ่ขึ้นแล้ว ฐานล้อเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญเลย ที่จะทำให้รถเราเนี่ยดูเข้ารูปเข้าทรงมากขึ้นนะคะ ดูหล่อดุดันมากขึ้น คันนี้แอนได้จับล้อนะคะ เป็นล้อออฟโรดขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ ออฟเซ็ตล้อจะอยู่ที่ลบสี่สิบสี่นะคะ จับคู่มากับยางแอม all terrain นะคะสำหรับความกว้างของหน้ายางจะอยู่ที่ สามศูนย์ห้า แก้มยางสูงอยู่ที่ ห้าสิบห้า นะคะ รอบวงจะอยู่ที่ ยี่สิบ นิ้วนะคะ ต้องบอกว่ายางซีรีส์ สามศูนย์ห้า เนี่ย เป็นยาง oversize เลยนะคะ และการตกแต่งของรถคันนี้แอนไม่ได้มีการยกรถลูกค้าเลยนะ แอนใช้วิธีการตกแต่งซุ้มภายในนะคะทำให้เลี้ยวไม่ติดแน่นอนค่ะคันนี้ นอกจากจะได้ความออฟโรดแล้วดุดันแล้วสมรรถนะในการขับขี่ยังดีเหมือนเดิมเลย เนื่องจากว่าตัวรถคันนี้นะคะเขามาพร้อมกับระบบดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อเลยค่ะ ช่วงล่างด้านหน้าจะเป็นแบบอิสระปีกนก สอง ชั้น มาพร้อมคอยสปริง มีเหล็กกันโคลงมาให้ด้วย ด้านหลังจะมาพร้อมกับวัดลิงก์พร้อมคอยสปริง แล้วก็มีเหล็กกันโคลงมาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะและสำหรับส่วนอื่นๆนะคะที่เป็นโครเมียม คันนี้แอนก็ได้ทำเป็นสีดำด้านให้รอบคันเลย เพื่อทำให้ตัวรถเนี่ยดูสปอร์ตมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระจกมองข้างหรือมือจับประตูก็ตามนะคะ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับกระจกมองข้างที่มีขนาดใหญ่ค่ะ มีไฟเลี้ยวที่ตัวกระจกมองข้างนะคะ และยังมาพร้อมกับไฟส่องสว่างด้านข้างตัวรถด้วยนะคะสำหรับตัวหลังคาอ่าคันนี้แอนได้ wrap เป็นสีดำด้านให้ครึ่งคันนะคะ สติกเกอร์ที่ wrap เนี่ยจะเป็นสติกเกอร์ที่แอน wrap กับรถซุปเปอร์คาร์เลย จะเห็นว่าคันอื่นๆที่แอนเคยลงรีวิวไปเนาะ แอนมีการ wrap สติกเกอร์รอบคันให้แล้วนะคะ คันนี้ wrap ครึ่งคัน ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าจะ wrap ครึ่งคันหรือว่าจะ wrap แค่ด้านบนนะคะ แล้วก็เพิ่มครีบฉลามให้ด้วย จะได้เสริมหล่อให้กับตัวรถเรามากขึ้นเนาะสำหรับบอดี้ด้านท้ายเดี๋ยวขอพาชมนิดนึงนะคะ เขาเริ่มไล่ตั้งแต่ประตูด้านท้ายนะคะ ขึ้นไปแบบนี้เลย เพื่อทำให้รับกับชุดโป่งล้อด้านหลังนะคะ มากขึ้น ชิ้นงานเรียบร้อยนะคะ สังเกตจากแก๊ปของตัวรถนะคะ ทุกรอยต่อ ตรงเรียบร้อยนะคะ อุปกรณ์ที่ติดตั้งให้นะคะ มีการรับประกันให้ หนึ่ง ปีเลยสำหรับตัวบอดี้รถนะคะ และยังได้เพิ่มให้ในส่วนของไฟท้าย จี แอล ซี นะคะ อันนี้จะเป็น Red Chrome นะ เป็นตัวใหม่แล้ว ไฟเลี้ยวหรือไฟขอทางนะคะ วิ่งเต็มเส้นนะคะ ภายใน แอล อี ดี ก็จะเป็น เม็ดสีดำแล้ว เป็นเจนใหม่ล่าสุดเลย มาพร้อมคาดท้าย เอเวอเรสต์ ที่เป็นแบบ แอล อี ดี ตัวชิ้นงานเนี่ยจะเป็นสีดำเงานะคะ นี้เลย กาดกันชนด้านล่างนะคะ อันก็ได้ทำสีดำด้านให้ด้วย เช่นเดียวกัน จะได้รับกับด้านหน้าเนาะ และยังเพิ่มในส่วนของไฟตัดหมอกด้านหลังนะคะ ที่เป็นแบบ แอล อี ดี ให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังทั้งหมด สี่ จุด มีกล้องมองหลังด้วยนะ ติดตั้งเพิ่มให้ในส่วนของท่อ เอช เค เอส ด้วยนะคะ เป็นท่อต่อตรงรุ่นเลยสำหรับท่อ เอช เค เอส เป็นท่อที่เรานิยมมากๆ จะมีให้ลูกค้าเลือก สอง แบบที่นิยมมากๆ จะเป็นปลายคาร์บอนกับปลายสแตนเลสนะคะ และรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับระบบเตือนขณะถอยรถออกจากซองจอดด้วยนะคะ รวมถึง ระบบฝาท้ายจะเป็นระบบเตะเปิดแบบแฮนด์ฟรีแล้ว เบาะอ่ามีลูกค้าถามแอนมาว่าเบาะพับได้เรียบไหม พับได้เรียบนะคะทั้งคันเลยนี่คือชิ้นงานเดิมที่แอนคืนให้กับทางลูกค้ายังไม่หมดนะเรามีขนส่งเอกชนจัดส่งคืนชุดแต่งให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านนะคะตอนนี้ ใช้งานง่ายนะคะ จริงๆถ้าเรามีกุญแจอยู่ในรัศมีฝาท้ายเราสามารถสอดเท้าเข้าไปทำให้ฝาท้ายเปิดอัตโนมัติได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวจะพาชมด้านนี้นะ ด้านนี้ ชุดชิ้นงาน WIDEBODY นะคะเขาจะเว้าในส่วนของฝาถังน้ำมันไว้แบบนี้เลย ฝาถังยังเป็นออโต้นะคะเหมือนเดิมปลดล็อกรถนะคะกดจากตัวฝาถังจะเปิดออโต้เลยรองรับน้ำมันดีเซลทุกชนิดไม่ว่าจะเป็น บี เจ็ด บี สิบ บี ยี่สิบ นะคะ ลูกค้าเติมได้หมดเลยนะ อีกอย่างหนึ่งที่ไฮไลท์บันไดข้างนะคะคันนี้อันได้ติดตั้งเป็นบันไดข้างอัจฉริยะ ไฟฟ้าของ e-board นั่นเองเดี๋ยวขออนุญาต สาธิตการใช้งานให้ดูเพียงแค่เราเปิดประตูรถ บันไดข้างจะสไลด์ออกมาแบบนี้นะคะจะต่อเข้ากับตัวแบตเตอรี่รถยนต์นะคะมีมอเตอร์ควบคุมแยกนะคะทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยนะคะ เวลาที่เราจะใช้งานเราเปิดประตูรถฝั่งไหนมอเตอร์ของบันไดข้างฝั่งนั้นจะทำงานนะคะแล้วก็บันไดข้างเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมรับน้ำหนักได้สูงสุดถึงสามร้อยกิโลเลยนะคะแล้วก็ตัวบันไดข้างเนี่ยก็จะเป็นตัวกันลื่นด้วย ถ้าเราปิดประตู บันไดข้างก็จะพับเก็บเหมือนเดิม และกรณีที่เราต้องการให้ตัวบันไดข้างของเรานะคะ เปิดทิ้งไว้เราสามารถ เปิดตัวรถนะคะ หลังจากนั้นขึ้นไปเหยียบตัวบันไดข้างไว้นะคะ ขออนุญาตนะคะ แบบนี้ อ่า บันไดข้างก็จะไม่พับเก็บนะคะ แบบนี้ อ่า วิธีการเก็บง่ายๆเพียงแค่เปิดรถนะคะ เราปิดประตูเหมือนเดิม เดี๋ยวขอพาชมว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะต่อเข้ากับตัวแบตเตอรี่นะคะ เก็บงานเรียบร้อยมากๆ นี่จะมีสวิตช์ควบคุมนะคะ อยู่ภายใน ภายในเก๊ะหน้ารถนะคะ คันนี้แอนต่อตรงเข้ากับตัวแบตเตอรี่รถยนต์เลย จะมีมอเตอร์ควบคุมอยู่นะคะ เราสามารถเปิดใช้งานหรือปิดการใช้งานก็ได้นะคะ ภายในรถคันนี้จะเป็นเบาะสีคอนยากนะ เดี๋ยวแอนจะพามาชมว่า รุ่นนี้เขามี อะไรเพิ่มเติมเข้ามาให้บ้างนะคะ ภายในสีคอนยากเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะหรือว่าแผงประตูจะเป็นสีคอนยากหมดเลยนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ แบบนี้ปรับไฟฟ้าทั้งหมด หก ทิศทาง พร้อมระบบปรับดุลหลัง สอง ตำแหน่งด้วย ทั้งฝั่งผู้โดยสารและก็ฝั่งผู้ขับขี่เลยนะคะ รุ่นนี้จะมีแอร์แบ็กมาให้ทั้งหมด เจ็ด ลูกแล้วนะ กระจกมองหลังจะเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะคะ รวมถึงมีช่องเสียบ ยู เอส บี ที่ตัวหลังกระจกมองหลังด้วย มาพร้อมกับตัว panoramic moonroof ด้วยนะคะ และยังมีจอขนาด แปด นิ้ว เป็น Sync สาม แล้วสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้แล้วนะคะ รองรับทั้งตัว Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยนะคะ มาพร้อมกับระบบโทรช่วยเหลือฉุกเฉิน กรณีที่ลูกค้าใช้รถไปแล้วรถเกิดอุบัติเหตุนะคะ เพียงแค่ลูกค้าเนี่ยต่อบลูทูธเข้ากับโทรศัพท์มือถือ หลังจากนั้นแอร์แบ็กคู่หน้าแตกหรือระบบตัดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงหยุดทำงาน ระบบจะโทรออกไปที่ หนึ่งหกหกเก้า ให้อัตโนมัติเลยนะคะ ระบบเกียร์มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดค่ะ เป็นเกียร์แบบก้าวกระโดดนะคะ ลูกค้าสามารถล็อกตำแหน่งเกียร์ได้ด้วย กรณีที่ลูกค้าต้องการใช้รถขึ้นเขาลงเขานะคะ ล็อกให้รถคันนี้ใช้แค่เกียร์ต่ำได้เลย เขาจะมีปุ่มบวกลบอยู่ที่หัวเกียร์นะคะ ใช้งานง่ายมากๆ รวมถึงมาพร้อมกับระบบ push start ด้วย มีกุญแจรีโมทอัจฉริยะให้นะคะ ตัวกุญแจจะเป็นแบบนี้ มาพร้อมกับโหมดการขับเคลื่อนนะคะ สี่คูณสี่ ปุ่มนี้จะมีเพิ่มขึ้นมาจากตัว Titanium Plus ที่เป็นระบบขับเคลื่อนสองล้อเนาะ ไม่ว่าจะเป็นถนนปกติ ฝนตกถนนลื่นพื้นโคลนทรายนะคะ หรือตัวล็อกโหมดก็ตาม เราจะทำการหมุนแบบนี้ได้เลยนะคะ ทุกโหมดสามารถหมุนปรับที่ความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าความเร็วเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบจะไม่ทำงานให้นะคะ ยกเว้นในส่วนของตัวล็อกโหมดกับตัว Hill Descent Control นะคะสองระบบนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อลูกค้านะคะ รถจอดสนิทหยุดนิ่ง ตำแหน่งเกียร์อยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างนะคะ หลังจากนั้น หมุนแบบนี้ ถ้าจะใช้ตัว Hill Descent Control จะเป็นตัวลงชันนะคะ ลูกค้าสามารถกดใช้งานได้เลย จะทำงานคู่กับตัว สี่คูณสี่ โลนะคะ ด้านหลังจะเป็น diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้าแล้วนะคะ มีระบบป้องกันการลื่นไถลให้ กรณีที่ลูกค้าใช้รถไปแล้วรถติดหล่ม ระบบนี้ลูกค้าต้องปิดนะคะ เซ็นเซอร์หน้าสามารถปิดเสียงรบกวนได้เช่นเดียวกัน รวมถึงระบบถอยจอดเทียบข้างอัตโนมัติ มีปุ่มนะคะให้กดตรงนี้ใช้งานง่ายมากๆ หลังจากที่กดปุ่มแล้วทำงานตามที่หน้าจอสั่งนะคะสำหรับตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะ หน่วงตามความเร็วรถสั่งการได้แม่นยำในทุกๆช่วงความเร็วทุกช่วงการขับขี่เลย ตัวพวงมาลัยสามารถปรับระดับความสูงและความต่ำได้ด้วยนะคะ ได้ตามสรีระของลูกค้าเลยนะคะยังมาพร้อมกับ มัลติฟังก์ชันที่ใช้ในการควบคุมเครื่องเสียงนะคะ มาให้จากโรงงาน มีระบบสั่งการด้วยเสียงภาษาไทยได้แล้วด้วยนะคะ มีปุ่มควบคุมหน้าจอทางด้านซ้ายและปุ่มควบคุมหน้าจอทางด้านขวา ทางด้านซ้ายจะเป็นการควบคุมเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะคะ ทางด้านขวาจะเป็นควบคุมเกี่ยวกับการใช้งานของตัวรถ อย่างเช่น การเปิดปิดระบบต่างๆนะคะของตัวรถ มาพร้อมกับตัว Adaptive Cruise Control แบบรักษาระยะห่าง เราสามารถตั้งค่าห่างจากคันด้านหน้าได้สูงสุดถึง สี่ ระยะเลย วิธีการทำงานลูกค้าสามารถเหยียบคันเร่งไปได้ถึงจุดที่ลูกค้าต้องการนะคะ ความเร็วที่ลูกค้าต้องการลูกค้ากดปุ๊บเซตความเร็วนะคะ หลังจากนั้น ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวตั้งระยะห่าง จากคันด้านหน้าตั้งได้สูงสุดถึง สี่ ระยะเลยนะคะ สามารถเพิ่มความเร็วหรือลดความเร็วได้จากตัว Multifunction Cruise Control ตัวนี้เลยนะ วิธีการยกเลิกการทำงานนะคะ เพียงแค่กดตรงนี้เหมือนเดิม หรือเหยียบเบรกนะคะ ระบบก็จะยกเลิกการทำงานให้แล้วนะ มี Lane Keeping Lane Keeping ก็คือจะเปิดจากตัวก้านไฟเลี้ยวนะคะ จะมีปุ่มให้ หลังจากที่เรากดแล้วเนี่ย จะมีเส้นถนนขึ้นนะคะ สองเส้นแบบนี้ แต่มีข้อแม้ว่าถนนที่ลูกค้าขับเนี่ย จะต้องมีเส้นถนนบอกชัดเจนนะคะ และรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์วัดแรงดันลมยางด้วยนะคะ เดี๋ยวแอนจะพาไปชมส่วนอื่นๆของตัวรถนะ รอบๆคันอีกทีหนึ่งนะคะ ต้องบอกว่าคันนี้เป็นคันที่สองแล้ว ที่แอนได้ติดตั้งชุด WIDEBODY ให้นะคะ สำหรับลูกค้าที่อยากให้แอน แต่งรถให้นะคะ หรือว่ามีไอเดียในการแต่งรถอะไรก็สามารถเอามาแชร์กับแอนได้เลยนะคะ ยินดีนะคะ ยินดีให้ข้อมูลลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวแอนขอไปส่งมอบสุดหล่อคันนี้ก่อน หากชอบคลิปนี้แอนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Channel Ford By Annie นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนทำรีวิวต่อไปเรื่อยๆด้วย สัญญาว่าจะหา รถสวยๆ ชุดแต่งหล่อๆ มารีวิวให้ชมไม่ขาดไม่หายเลยนะคะ เดี๋ยวมาพบกันว่าคันหน้าเนี่ยจะมาพร้อมกับชุดแต่งที่ว้าวขนาดไหนนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดรีวิวคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย